สีดำ
ครับ
กอไก่วอแหวน5083ช่วยไปขยับรถเอาที่ชลบุรี
เคลื่อนรถให้ด้วย
ทะเบียนชลบุรีชลบุรี
เคลื่อนรถให้ด้วยครับ
ครับผม
โอ้ยเห็นภาพบรรยากาศไหมอบอุ่นเป็นหยัด
นะครับตอนนี้นะครับ
อ้าว
เหตุการณ์กำลังวุ่นวายครับคุณแชมป์ที่วุ่นวายมากเลยนะ
เขาบอกจะคนตีกันตรงนั้นไม่ตกใจเบิดทางอ่ะมึง
ก็ แมนคือวันมันตีกันเนาะพี่น้องนะครับเนาะ
เอ้ ยอ้าว
แย่งกันได้ครับแต่ว่าอย่าตีกัน
พวกมาลอยนะครับ
มองนี่แหละนายกต่อพ้นมากที่สุด
เดี๋ยวเด้อ
มองนี่แหละครับเป็นไทยสุด
ไอ้สมิงดำ
ครับผม
ผลไม้เอาไปได้เด้อ
รถยาวเด้
หนึ่งอย่าเอารถเพิ่นสองอย่าเอาเครื่องตกแต่ง
ครับผม
เครื่องตกแต่งรถเพิ่นนั่นปีหน้าเพิ่นจะมาแข่งไหม
โอ้ย อย่าให้มันถึงสีรถพร้อมเด้อ
โอ้ยตายแล้วรถเบอร์สองไม่ตาย
ตายแล้วตายแล้วตาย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 
เอาหอดเหือไปกับมีบาทนี่
จบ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 
เอาเหือเครื่อง
สัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับคุณแชมป์รถยนต์สีดำนะครับกไก่วแหวน5083ชลบุรี
ครับ ครับ
กรุณาเลื่อนรถของท่านด้วยนะคะอยู่ลานจอดรถฝั่งตรงข้ามเนาะโรงเรียนครับผมมาแล้วมาแล้วของฝากมาแล้วโอ้
โอ้ สวยและยังใจดี
ยครับขอบคุณครับคนสวยนำมาฝากให้แล้วขอบคุณนะครับ
หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยายี ขอญาตมาสัน จากกับแม่ เห็นมีการแข่งขันตำถาดไปแล้ว
ครับ
นะครับ วัตถุดิบอย่างหนึ่งที่อยู่ในตำถาด นะครับกินจุกนั่นก็คือน้ำปลาร้าตาแม่เผา
ใช่ครับอร่อย
เมื่อนี้เสียเมืดรถประทุมทองและก็โอ่งศิวกรนะครับแล้วก็ทีมงานน้องนุชนะครับ
ครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นการแสดงต่างๆเราเตรียมพร้อมกันอยู่เนาะเรื่องของขั้นตอนการแสดงบาสลบต่างๆวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณคุณแชมป์คุณสายสินทั้งสอง
ครับผม เดี๋ยว
ประชาสัมพันธ์นิดนึงก่อนคุณแชมป์
ให้รถนะครับรถ
ขยับถอยออกไปก่อนเนาะ
ผลไม้นะครับถอยออกก่อนนะครับขอบพระคุณทั้ง5คันเลยครับรถแห่ด้วยครับ นักแสดงเตรียมตัวเลยนะครับนักแสดง
ก็ขั้นตอนพิธีการต่างๆวันนี้นักแสดงเราเตรียมตัวเลยเนาะสำหรับแขกผู้มีเกียรติวันนี้ก็พร้อมในส่วนของพิธีการเปิดต่างๆเราจะเชิญพันไปยังเจ้าของรถผลไม้นะรถแห่ทั้ง4คันนะครับขยับออกไปเพื่อที่จะคืนพื้นที่ ในการแสดงด้านหน้าเวทีเนาะหน้าสนามวันนี้ เพื่อที่จะได้
อ้าว สโลปครับขอไฟเพลงด้วยครับ
เราประสานกับอาจารย์นักดนตรีเนาะยังไม่ลงหรอกคุณสายสิน
เดี๋ยวให้ไอ้พละก่อนเบาจะครับอันสายสิน
เอาไปพักกันก็ได้
อันสองคนทั้งวาเนาะ เอาพี่น้องคุณชุ่มยิ้มเบียดเย็นๆหน่อยจะคนละป๋องให้ดีเนาะ
คืออยู่ นั่น
ป้าเอาลงไปพักจะเข้าก่อน
เนาะลงไปพักครับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งขอบพระคุณคุณสายสินขอบพระคุณคุณแชมป์ยโสธรนะครับวันนี้ก็รอพิธีการต่างๆที่จะทำการแสดงงานแม่ญาติลงกันอยู่ดอกพี่น้อง
หลงการค้าขักมาเนี่ย แต่ว่ามือนี้ ท่านนายกต่อท่านนายกของคนนายกอรรถพงษ์แก้วโชติเท่าเนี่ย ครับ สสมาฝากผมจัก3 กิโลเลยเด้อสสเด้อ แก้วมังกร แม่หมอโหเซียวโอ้โห แน่นอนเด้อท่านสส ตองตาในลูกไส้เนี่ย ลูกไส้ของแท้ของแท้ครับไม่ได้ของแท้ ไอ้แชมป์ครับ ทีมงานไอ้สินไปเข้าห้องน้ำอยู่
เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติขึ้นบนเวทีนะครับเราถึงจะเรียนเชิญพี่น้อง ทางทีมงานบาสโลบได้ มายืนด้าน
ผู้สื่อข่าวนะครับช่างภาพ
ท่านสสธนพัฒน์ศรีชนะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดยโสธรเขต 3ท่านนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดตลอดจนท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้นำท้องถิ่นและท้องที่ ผมนายจักรพงษ์แก้วโชตินายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุมในนามของคณะกรรมการจัดงานส่งเสริมอาชีพและผลผลิตทางการเกษตรประจำปี 2567 ขององค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุมขอกราบขอบพระคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในเพื่อเป็นการส่งเสริมผลผลิตทางการเกษตรเนื่องจากพื้นที่บริเวณบ้านหนองแกหมู่ที่ 7 และบ้านทองสำริดหมู่ที่ 15 ของตำบลกุดชุมพร้อมกับพื้นที่ข้างเคียงเป็นพื้นที่ในการผลิตผลผลิตทางการเกษตรประเภทผลไม้ ซึ่งต้องถือว่าเป็นเพียงไม่กี่พื้นที่ในภาคอีสานของพวกเราที่สามารถผลิตและปลูกผลไม้ให้ได้ที่พร้อมที่จะรองรับนักท่องเที่ยวในการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเรามีภูดีถึง3ภูด้วยกันที่อยู่ในตำบลของเราคือภูหมากพริกซึ่งมีพระอุโบสถที่ทำจากไม้สักทั้งหลังมีความงดงามเป็นอย่างมากตลอดจนเรามีภูหินปูนซึ่งให้จัดให้มีการแข่งขันทำลาบยโสจากพี่น้องทั่วทั้งตำบลกุดชุมมาร่วมแข่งทั้งหมด15คณะด้วยกันครับแล้วก็มีการประกวดธิดาลำไยขั้นตอนต่อไปหลังจากพิธีเปิดเสร็จสิ้นลง วันนี้ครับด้านหลังของกระผมต่อหน้าท่านนายกวิเชียรพร้อมด้วยต่อหน้าท่านสส ประกอบไปด้วยพี่น้องประชาชนสุภาพสตรี ทั่วทั้งตำบลกุดชุมในนามของเจ้าภาพในนามของพี่น้องชาวตำบลกุดชุมมีความยินดีและตั้งใจเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อนรับ ท่านนายกวิเชียรสมวงศ์ต้อนรับท่านสสและแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านที่มาจากทั่วทั้งจังหวัดยโสธรและต่างจังหวัด พวกเรามีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งกับงานลำไยของพวกเราในวันนี้พวกเรามีความตั้งใจและนายกวิเชียรสมวงศ์ประธานในพิธีได้กล่าวเปิดงานลำไย
ครับผม ก่อนอื่นนะครับผมต้องขอนะครับถามพี่น้องก่อนนะครับผมพี่น้องที่ยืนอยู่ ตรงนาผมนี่พี่น้องครับ ฮ้อนบ่เดียวนี่ ครับขั้นฮ้อนผมสิขอเวลาพี่น้องจักชั่วโมงหนึ่งนะครับในการ เปิดงานนะครับ ครับกราบเรียนนะครับผมท่านสสนะครับเขต3ของเรานะครับสสธนพัฒน์นะครับศรีชนะ นะครับผมท่าน รองนายกนะครับผมองค์การบริหารส่วนจังหวัด ยโสธรนะครับท่านสมาชิกนะครับสภานะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานในมือนี้นะครับท่านนายกนะครับปีนี้เป็นปีมหามงคลอีหลีนะครับเมื่อนี้ก็ ขอนะครับชื่นชมอีกครั้งหนึ่งถึงความสามัคคีในหมู่ชุมชนนะครับแม่นสิฮ้อนปานใดนะครับก็มายืนเพื่อที่จะมาแสดงนะครับแม่นสิฮ้อนปานใดก็มาร่วมงานกันนะครับก็ขอขอบคุณนะครับอีกครั้งหนึ่งขอขอบคุณผู้มาร่วมงานในการเปิดงานนะครับผมบ่เคยไปเปิดงานได้ที่มีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดมาหลายคือมือนี่ได้พี่น้องครับต้องขอยินดีให้ครับขอ มาหมดทุกคนมือนี่ครับ ครับก็คงสิบ่มีอย่างหลายนะครับโดยคุณอำนาจพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย นะครับที่ชาว ตำบลกุดชุ่ม ที่ชาวอำเภอกุดชุ่ม ได้เคารพนับถือ จงดลบันดาลประทานพรให้พี่น้องทุกๆท่าน จงมีแต่ความสุข ความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังมุ่งมา่ปรารถนา นะครับมี สุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง นะครับขายยางก็ได้ราคาเด้อพี่น้อง ขายเข่าวก็ได้ราคา ขายลำไยก็ได้ราคา ขายแก้วมังกรก็ให้ได้ราคา นะครับปวดแข้งปวดขาไก่เศร้าเด้อแม่เด้อมือนี้นะครับงวดที่จะถึงนี่ ให้ผู้ที่มาร่วมงานเนาะมือนี้คนหลาย ถือนะครับรางวัลที่หนึ่งจัก5 ใบ นะครับแล้วก็จ้างหมอลำมากกะขอหอยขอแหนกับพี่น้องนะเพราะได้มาเปิดงานกับพี่น้องเนาะนะครับมาเฉลิมฉลองกันนะครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมนายวิเชียรสมวงศ์นะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธร พร้อมท่านนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุมนะครับท่านจักรพงษ์แก้วโชค พร้อมท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรทุกท่าน พร้อมท่าน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดในพื้นที่พร้อมท่านสสนะครับธนพัฒน์นะครับศรีชนะ นะครับขอเปิด งานโครงการส่งเสริมอาชีพและผลผลิตการเกษตร ประจำปีงบประมาณ 2567 ขององค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุมณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
ผมกับสิบขอเว่าอีหยังหลายนะครับกับ ขอบคุณ ทุกภาคส่วนนะครับที่พี่น้องเข้าร่วมมือร่วมแห้งกันจัดงานยิ่งใหญ่ครั้งนี้ขึ้นมาผมกับขอบคุณอีกเทื่อนึงที่ให้โอกาส คนรุ่นใหม่เนาะเขามาทำหน้าที่เป็นสสมาพัฒนาบ้านเมืองเฮา สุดท้ายก็ ขอให้พี่น้องเฮานะครับ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมั่งมีเงินทองตลอดปีตลอดไปเพื่อที่บ่อยากให้ฮ้อนแดดเด้อครับเด้อครับขอขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณท่านสสต้องตาครับกลับขอบพระคุณครับท่านผู้เกียรติทุกท่านครับเดี๋ยวเรากลับหลัง